Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 fit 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 in 5
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาที่เราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกกันไปเลย เย้ วันนี้เด็กๆอยู่กับครูนิใน Dance Routine พร้อมที่จะสนุกไปกับการเต้นละตินแดนซ์ในวันนี้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไป Fit in 5 ด้วยกันเลยดีกว่า นับถอยหลังไปพร้อมๆกับครูนี้เลยนะคะ 5 4 3 2 1 Let's dance Music เรามาดูท่าเต้นละตินแดนซ์ในวันนี้กันเลยดีกว่า เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ตามท่าครูไปเลยนะ ถอย ย่ำย่ำย่ำก้าวข้างหน้า ย่ำย่ำย่ำ ทีนี้เราจะเพิ่มมือไปด้วยนะคะ เป็นลูกเจี๊ยบก่อน เล็กเล็กเล็ก เล็กเล็กเล็กเป็นไก่ ใหญ่ขึ้นหน่อย ใหญ่ขึ้นหน่อยไก่อีกทีนึง ใหญ่ขึ้นหน่อย คราวนี้เป็นนกยูงเลย กางมือ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาสนุกกับท่าเต้นละตินแดนซ์กันแล้ว เด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้ท่าที่ 1 กันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ให้เด็กๆถอยขาไปข้างหลัง 1 ก้าว แล้วย่ำกลับมา 1 2 3 แบบนี้ ก้าวขึ้นไปข้างหน้า 1 ก้าว แล้วก้าวถอยกลับมาย่ำ 1 2 3 แบบนี้ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ตั้งใจดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอย ย่ำย่ำย่ำก้าวขึ้นข้างหน้า ย่ำย่ำย่ำถอย ย่ำย่ำย่ำก้าวขึ้นข้างหน้า ย่ำย่ำย่ำถอย ย่ำย่ำย่ำเร็วขึ้น ย่ำย่ำย่ำถอย ย่ำย่ำย่ำก้าวข้างหน้า ย่ำย่ำย่ำ เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆสามารถก้าวได้อย่างถูกต้องแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ท่าเต้นที่ต้องใช้มือทั้งหมด 3 ท่าค่ะ ท่าที่ 1 เราเรียกว่าท่าลูกเจี๊ยบ เพราะว่าเด็กๆจะต้องทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเล็กนิดเดียว แบบนี้ค่ะ ถอย ท่าลูกเจี๊ยบก้าวขึ้นข้างหน้าท่าลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆท่าลูกเจี๊ยบ ท่าลูกเจี๊ยบ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ต่อจากท่าลูกเจี๊ยบก็จะเป็นท่าไก่ ทำไปพร้อมกับก้าวขาเลยนะคะ ถอย กระพือปีกก้าวและกระพือปีกดีมากถอยท่าไก่กระพือปีกก้าว กระพือปีก สัตว์ตัวที่3ก็คือนกยูงนั่นเองค่ะ นกยูงก็จะต้องรำแพนหางใช่ไหมคะแบบนี้ฟุบ กางมือออกไป ขึ้นไปฮึบกางมือออกมา เอาละค่ะคราวนี้ลองทำไปพร้อมกับขาเลยนะคะ ถอย รำแพนหางออกไป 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 ย่ำย่ำย่ำ เดี๋ยวเรามาลองเต้นทั้ง3ท่านี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าลูกเจี๊ยบ ตัวเล็กๆท่าลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆท่าไก่กระพือปีกไก่ กระพือปีกนกยูงกางแขนออกไปเลยเยอะๆ ทำตามกันทันไหมคะเด็กๆต้องทันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเด็กๆของครูทุกคนเป็นคนเก่งอย่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาลองเต้นไปพร้อมกับดนตรีดีกว่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว music พร้อมนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะฟังคุณครูด้วยนะว่าเรากำลังเป็นสัตว์อะไรอยู่อ้าวถอยลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆเป็นลูกเจี๊ยบ ตัวเล็กๆเตรียมเป็นไก่ กระพือปีก กระพือปีกดีมากกระพือปีกนกยูง รำแพนหางออกไปกางแขนกว้างๆ เตรียมตัวจบนะคะ โอ้โห ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมคะเด็กๆถ้าอย่างนั้นเรามาเต้นกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ music พร้อมนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วตามครูนี้ไปเลยนะคะ เตรียมตัว ถอยลูกเจี๊ยบเล็กๆเล็กลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆดีมาก เตรียมตัวเป็นไก่นะ กระพือปีก กระพือปีกดีมากค่ะ เตรียมเป็นนกยูงนะคะทุกคน กางปีกออกไป เก่งมากเลย เตรียมตัวจบด้วยนะคะ โอ้โหตอนนี้พวกเราออกกำลังกายกันมาครบ5 นาทีแล้วนะคะเยี่ยมมากๆเลย ประโยชน์ที่เราได้จากการออกกำลังกายในวันนี้เราได้บริหารกล้ามเนื้อในส่วนของขา แขน และหัวไหล่ด้วยค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้ ครูนี้อยากฝากบอกเด็กๆทุกคนว่า จินตนาการจะทำให้การออกกำลังกายของเราเป็นเรื่องน่าสนุก ครูนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามรายการ Fit in 5 โตไปทุกวันด้วยนะคะเด็กๆ แต่ถ้าใครยังมีแรงเหลือ เราไปเต้นฟรีสไตล์กันเลย
Fit in 5 Fit in 5 Fit in 5 โตไปทุกวัน Fit in 5 แข็งแรงด้วยกัน Fit in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in 5 แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in 5